ต่อให้ใหญ่แค่ไหนก็ตามไม่เคยตื่นเต้น ถูกถูกถูก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรี จะบอกว่าวันนี้นะคะก็คิดว่าหลายคนได้เห็นโชว์ไปแล้ว อันนี้เราก็เลยให้มาดูเบื้องหลังนะคะของการซ้อมของ เอ็ม ยู ที นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะดิฉันได้เป็นศิลปินสาวในการเปิด Opening Show ค่ะ
I left my heart in California. I let it go deep into the blue. I could be happy in California. I would be fine with just me and you.
ตอนนี้กำลังซ้อมกล้องนะคะ ทุกครั้งเวลาโชว์อะทีมเราก็ต้องมานั่งซ้อมกล้องด้วย เพราะว่ากลัวนึกว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมีกล้องมาซ้อมตั้งแต่วันที่เราอะถ่าย แต่เพิ่งรู้ว่าอ๋อกล้องเขาก็มีคิวของเขา เขาก็เลยต้องมาซ้อมวันนี้ หน้าที่วันนี้กูต้องแบกความรับผิดชอบไว้กับพี่ตากล้อง เพราะกูอะยังซ้อมหลายวันเลย แล้วพี่ตากล้องซ้อมวันเดียว แล้วกูต้องให้พี่แดนเซอร์กูอะไปคุมตากล้องว่าถ่ายอันไหนบ้าง
Manage เองทุกอย่าง
เมนเอง
คือตอนแรกจอจะเขียนเองแต่ว่าว้ายเยอะจังไม่เอาดีกว่าตังค์ไม่พอ
คือจะบอกว่าเวที เอ็ม ยู ที เนี่ยเป็นความฝันของหลายๆคน โดยเฉพาะกระเทยอย่างพวกเรา เวลาดูนางงามอะไรเงี้ย พอภาพให้มันออกไปตามหน้าจอใช่ไหม มันก็เป็นแบบว่า เออ ฉันก็อยากมาเดินมุดหมุนๆที่เวทีสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ดูโชว์ไปแล้วนะคะ ก็อย่าว่ากันเลย อยากให้แบบให้กำลังใจมันมากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่โชว์บนเวทีวันนี้ก็คือทำตามฝัน อันนี้ความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองโคตรสวย เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยแค่ซ้อมก็รู้สึกแล้วว่าตัวเองอะสวยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมรอดูชุดเลย เพราะว่าวันนี้เราใช้ช่างหน้าช่างผมก็เป็นคนสนิททั้งหมด คนทำชุดก็เป็นคนสนิททั้งหมด เพราะว่าคนไม่สนิทเขาไม่ทำให้จริงๆ ระยะเวลามันสั้นมากในการที่ตัดชุด แม่ปุ้ยเขาติดต่อเรามาแบบ
กระชั้นชิด
เออแบบกระชั้นชิดแล้วเราดันแบบว่างเราก็เลยแบบรับปากมาทำกับแม่ปุ้ย แต่ในระหว่างที่ก่อนที่เราจะว่างวันนี้คืองานเยอะมาก เวลาซ้อมคือแบบน้อยมาก ก็เลยอยากให้ทุกคน enjoy กับโชว์นะคะ เพราะว่าดิฉันตั้งใจทำให้ดีที่สุดในระยะเวลาเท่าที่ดิฉันจะทำได้แล้ว
เลยที่ฟ้าให้พ่อรักจึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟัง
ถูกถูกถูกนี่แหละ เนี่ย <laughs> เอออ่ะเป็นซ้อมกูอะคือจะบอกว่าเคล็ดลับการขึ้นเวทีอะคือปกติไม่เคยตื่นเต้นอะไรเลย เวลาไปโชว์ที่คอนเสิร์ตต่อให้ใหญ่แค่ไหนก็ตามไม่เคยตื่นเต้น เคยตื่นเต้นอยู่ น่าจะที่นี้ที่แรกเพราะว่ามีกล้อง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะกล้องมันก็ต้องจับอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันคือแบบถ่ายทอดสดแล้วเดี๋ยวคนจะเห็นว่านะ เผื่อแบบเออแบบขนจะบูดเป็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตไม่มีกล้องจะมั่นใจมาก
เพื่อให้ตรงเนี้ยเข้าได้ไวขึ้นเพราะว่าอันนี้มันลึกก็อาจจะ
พี่ว่าพอไปถึงใช่ปะ ต้องมีคนใส่คนจับรองเท้าคู่ที่จะเปลี่ยน
ไม่หรือระยะห่างมากขึ้นพี่ก้าวคนแรกอ่ะเขาเดินไประยะ
ปุ๊บหนูใส่ข้างหนึ่ง
แต่ว่าแถวแถวต่อแถวว่าห่างกัน
ตอนแรกตอนแรกเราทำให้แล้วแต่ว่ายังไม่ทันอยู่พี่ฟิว
อ๋อหรอ
ใช่
งั้นลดเลย
อีกได้ไหม
ได้ครับ
แล้วระหว่างนั้นค่อยใส่
ขอลองเลยได้ไหมคะเมื่อกี้เราเริ่มอันสองเนาะใช่ไหมคนแรก
หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิ
โอ้ไปลูก โกโกโกสมมติใส่ชุด
สี่สิบห้าวิเรียบร้อย
เอาไปไหนหมดแล้ว
เรียบร้อย
เลย กูเหนื่อยอ่ะ เหมือนกู cardio เลย
พร้อมนะครับ อยากเดินด้วย
แล้วกูต้องร้องด้วยอ่ะ คอแห้งแล้ว ค่ะในระหว่างที่เราให้พี่เบลซ้อมโชว์เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอันนี้คือทีม สวัสดีค่ะ backstage ในการเปลี่ยนชุด Quick Change คือซ้อมมาอย่างดี คือซ้อมเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่แหละ ถ้ามีอะไรผิดพลาดให้โทษตรงนี้ สวัสดีค่ะ เป็นคอรัสคู่บุญ คือเดี๋ยวคนจะหาว่าเรา lip sync จริงๆ เราร้องสด
ร้องสดใช่ ใช่ ตาโตไปใช่
Sweet Dream อ่ะร้องพร้อมกันสามสี่ Sweet dreams are made of these Who am I to disagree I travel the world ในส่วนของแดนเซอร์
อ่ะหายไปแล้ว
แดนเซอร์เราก็เต้นจริงไม่ได้ lip sync
ไม่ เราใช้ระบบโฮโลแกรมโฮโลแกรมเราไม่ได้ขึ้น เราถ่ายไปแล้วเรียบร้อยเรา
ได้รู้ปะทุกโชว์จะมีปัญหา คือฉันร้อง แต่ทุกครั้งมันจะมีแดนเซอร์คนหนึ่งชอบแย่งร้อง
มีคนเดียวเลย
นี่ก็จะเป็นทีมอีกทีมหนึ่งเป็นทีมแดนเซอร์อีกทีม คือจะบอกว่างานนี้มันคือเขา on air ในช่องวัน ก็เลยมีเวลาที่สั้นนิดนึงแล้วก็กระชับนิดนึง ตอนแรกอะเราวางแผนว่าอย่างปีที่แล้วอะไรเงี้ยชุดเราจะต้องเวอร์แล้วก็ใหญ่กว่านี้ เพราะว่าอย่างพี่กระแตเขาจะโชว์ในรอบ prelim แบบชุดว่ายน้ำมันก็จะมีเวลาให้เปลี่ยนเยอะ แต่ของเราอ่ะพอมันเป็น opening อ่ะมัน run ยาวแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้ทันอันนี้คือหนักใจมากส่วนรอบราตรีเนี่ยจะบอกว่า ก็เดินมาสวยๆ ไม่มีอะไรมาก แต่งตัวสวยๆให้คนชม รอดูนะคะ โบกโบกโยกเดินสับสับแล้ววอวอโดดโดดแล้วหมุนตัวไปเติบสับไปสับไปสับซะ สะโพกโยกโยกแล้วเอวและเอวเอวสับ
กระจกส่องกระจกส่องกระจก
ไป แล้วคอคอคอ
ให้พี่เขาดีกว่า
ไหล่ขวาอ้าปากแล้วโมกโมก
ถูกต้อง
จริงจังปะ
หนึ่งนาทีค่ะ สามสิบห้าวิค่ะ สามสิบวิค่ะ ทานแขนเลยปะ แม่สิบวิค่ะ รอดระวังมงกุฎอ่ะ
It's me Antonia ป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ
ฟ้ามา เอ็ม ยู ที ฟ้าต้องได้มง
ถึงแม้ว่ามันจะแก่ แค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไปค่ะไปค่ะ
ไม่ไม่
ไม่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 
และบีหัวใจ ให้ด้วยทั้งกายอย่าขอบคุณฟ้า คือพวกคนนี้ จะเป็นได้
แต่จริงมันจะทันอยู่ แต่ถ้าของจริงไม่ทันตัดได้หมดเลยนะ
โอเค
ไม่ทัน
แล้ววันนี้เราก็มีช่างกิติมาสักนะคะ คือต้องบอกว่าเรียกหาตัวได้ยากจับหาตัวได้ยากนะคะ นั่นคือ
เลนเซ่เมจิกค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มา
ในในช่องหนูเขาคิดถึงแม่มากบอกว่าแม่ไม่ได้ออกนานมาก
เออ เอามา มาแล้วกับไปปารีสมาค่ะ
ไปไหนมา เออ
ใจจอยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากกับแบบว่าเป็น ลูกสาวได้ขึ้นเวทีใหญ่
ปกติใครอยากแต่งกับลินเซ่อะต้องขออะกูพูดเลยต้องขอไปบ้านเขาเท่านั้นเขาถึงจะแต่งให้
เออ แต่วันนี้มานะ รักลูก
อีกชั่วโมงครึ่งยังไม่มีชุด
ชุดไปไหน
ยังไม่มา
ไม่ใช่ไม่มาด้วย ไม่มีใครรู้แดนเซอร์ก็นึกว่าฝั่งกูจะเป็นคนจอง กูเข้าใจว่าฝั่งแดนเซอร์จะไปจองให้แล้วมาเก็บตังค์กับกู เพราะว่าคอรัสมันไปจองของมันมาแล้ว กูก็เลยเข้าใจว่าแบบนั้น
ก็เลยไม่มี หรือแก้ผ้าดี
มันไม่กี่โมงแล้วนะ
ห้าโมงครึ่งแล้วต้องใช้ทั้งหมดสิบสี่ชุด
เวที เอ็ม ยู ที เนี่ยเป็นความฝันของหลายๆคน โดยเฉพาะกระเทยอย่างพวกเรา เวลาดูนางงามอะไรเงี้ย พอภาพที่มันออกไปตามหน้าจอใช่ไหม มันก็เป็นแบบว่า เออ ฉันก็อยากไปเดินมุดหมุนหมุนที่เวทีสักครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่โชว์บนเวทีวันนี้ก็คือทำตามฝัน อันนี้ความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองโคตรสวย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยแค่ซ้อมก็รู้สึกแล้วว่าตัวเองอะสวยมาก
สิบห้าวิค่ะ สิบ เก้าไปไปไป
ตามมาตามมา
ไม่ได้
ถ้าฟ้ามา เอ็ม ยู ที ฟ้าต้องได้มง
ยี่สิบวิค่ะ ต้องไปแล้วค่ะ
สวยมาก ลูกสาวก็สวย ผมตรงนี้เข้ามากผมตรงนี้เข้ามากนะเต้นหน้าโอ้เลนเซ่นะเลนเซ่นะหมวย ลูกสาวใคร
ลูกสาวเลนเซ่
เก่งมาก
นะผม
ถูกต้องเยอะมาก
สิบนาทีนะ
ตั๋วของเราเต็มไปทั้งปีแน่นอนนะครับ
มาแล้วเก่งมากลูกแม่เก่งมาก ปะปะปะ เก่งมากเก่งมากลูกแม่ อย่าอย่าได้ขอบคุณทีมงานมากขอบคุณทีมงานนะคะ เก่งมากยี่สิบวินาทีนะคะเปลี่ยนชุดนี้นะคะ อ๋อเหนื่อย สุดๆแต่คุ้มมากค่ะคือลูกสาวสวยมากคือปลื้มใจมากคือดูไปจะร้องไห้อะนึกออกปะ สุดๆ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนดู เอ็ม ยู ที แล้วชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยกับพวกเราทีม Bad Mixy Thank you so much.